และเพลงนี้ก็เป็นบทเพลงสุดท้ายจริงๆของพวกเราแล้วนะครับอยากจะฝากไว้อีกครั้งสำหรับใครที่เพิ่งมาและไม่ทันเพลงแรกนะครับ พูดง่ายๆว่าเราก็ เล่นกันเต็มที่เก้าเพลงแล้วก็แถมให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับซิงเกิลแรกของพวกเราวงการบันเทิงเพลงนี้ครับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับทุกคนครับ Three, four. ที่เขาพูดกัน มันเป็นอย่างไร ลองได้บ้าง ทำไม เธอเราพูดไป มันถึงจะดี บอกตรงๆว่าปากไม่ชินไม่ชิน แต่ฉันต้องบอกไป ขาดกันเกินไม่ดีเท่าไรก็หัวใจ มันไม่คุ้น เคยมา ขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอ เลยสักที นี่น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป น่าจะมีตรงไหน ดีกว่านี้ และที่จริงเธอคงรู้ดีคำนี้ เล่าให้ในทางที่เข้าใจ นั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอได้สักที นี่น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป น่าจะมีคำไหน ดีกว่านี้ และจริงๆคงรู้ดีคำนี้ ละไว้ในฐานที่เข้าใจ ก็ตัวฉันเป็นแบบนี้ ไม่บอกไม่ดีไม่ค่อยเป็น จะทำให้เธอได้เห็น ว่าคนนี้ มีคำดีๆให้รับฟัง Music สุดท้ายแล้วครับ ขอยืนยันว่ามีแต่เธอเท่านั้น ขอรับประกันว่ามีแต่เธอทุกนาที ถึงแม้ว่ามันไม่เคยจะบอกกับเธอได้สักที นี่น่าจะพอไหม แต่ถ้าเธอว่ายังน้อยไป น่าจะมีคำไหน ดีกว่านี้ และจริงๆเธอคงรู้ดีแค่นี้ ที่ฉันจะบอกให้รักเธอ รักเธอ โอ้ รักเธอ โอ้ รักเธอ ที่ฉันจะบอกฉันรักเธอ ขอบคุณนะครับวงการบันเทิงลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณใหม่กันได้ครับขอบคุณมากครับ
ปกติเวลาศิลปินเลิกแบบนี้ต้องร้องบอกว่าขออีกหนึ่งเพลงขออีกนะคะอ่ะดังๆเร็วแล้วศิลปินเราก็จะแถมกันอีกหนึ่งซิงเกิลนะ ดังๆกว่านี้อีก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ปรึกปรึกษากันก่อนได้นะข้างหลังนะ เอาอีกจริงๆเหรอครับ
มีปรึกษา
โอ้โอ้ยากแล้ว เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแวะออฟไปท้ายรถไปเอา backing track มาก่อน
อ่ะเราให้เวลาหนึ่งซิงเกิลนะคะดูว่าจะได้อีกไหม
Just gonna stand there and watch me burn.
That's alright, because I like the way it hurts. Just gonna stand there and hear me cry. That's alright, because I
อ่าช่วงนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับกลุ่มศิลปินของเราด้วยนะคะวงการบันเทิงใช่ไหมคะ